ค่ะและในตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่กับผู้บริหารของบริษัท แอสตราโก Medical Networks ค่ะ ซึ่งท่านแรกนะคะคือคุณนารีรัตน์เจริญวุฒิวงษาค่ะ เป็น เอ็ม ดี ของทางบริษัท และท่านที่สองค่ะ คุณสารทุนกิติกากุล จี เอ็ม ของทางบริษัทค่ะ จะให้เกียรติมากล่าวรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการ AMN So-Ed Sharing ในครั้งนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็รู้สึกยินดีมากนะครับ ที่ได้ร่วมพูดคุยกับอาจารย์แล้วก็นักเรียนทุกท่านในโรงเรียนสามพรานวิทยานะครับ กับโครงการนี้นะครับ โครงการ AMN So-Ed Sharing สามสิบ ปี สามสิบ โครงการเพื่อ สามสิบ ความสุขนะครับ AMN is Happiness นะครับ นี้เดี๋ยวผมจะส่งต่อให้คุณนารีรัตน์เจริญวุฒิวงศานะครับ เอ็ม ดี ของเรา ผู้ริเริ่มโครงการนี้นะครับ ร่วมพูดคุยกับเรานะครับ ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมีความยินดีและก็ภูมิใจมากที่ได้มีส่วนในการสนับสนุนอาจารย์แหม่ม ให้บรรลุความตั้งใจที่จะสร้างความเป็นเลิศในวงการกีฬาโดยการปลูกฝังวินัยและการทำงานร่วมกันเป็นทีมกับน้องๆ ที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ แล้วก็นำมาซึ่งความสำเร็จอย่างมากมาย จากประสบการณ์จากสิ่งต่างๆที่อาจารย์ได้ทุ่มเท ได้ ใช้ความสามารถความรู้ ได้กำลังใจสร้างบุคลากรที่ดีให้กับสังคม เราในฐานะ บริษัท AMN มีความภูมิใจและยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอุดมการณ์อันนี้ของอาจารย์ให้ลุล่วงตลอดไป ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
และในโอกาสนี้คุณครูมีอะไรอยากจะพูดกับท่านผู้บริหารไหมคะ
ค่ะ อืม ครูในฐานะที่เป็นผู้รับ โดยตรง จากบริษัทนะคะ รู้สึกขอบคุณมาก ถ้าไม่มีบริษัทเนี่ย เด็กๆเขาก็อาจจะ ลำบากมากกว่านี้ แต่ณเวลาเนี้ยเรามีบริษัทซึ่งให้ ให้ความดูแล เหมือนกับให้ชีวิต ให้น้องๆ ให้นักเรียนของโรงเรียนเนี่ย ในส่วนที่เป็นนักกรีฑาเนี่ย ประสบความสำเร็จ ได้ยืนหยัด ได้ใช้ชีวิตในสังคม อืม แบบไม่ต้องอายใคร เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กๆที่ที่ที่มาเป็นตัวแทนเนี่ย เขา ได้รับสิ่งดีๆ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดไม่มีบริษัทเนี้ย เขาก็อาจจะได้น้อย นะ อาจจะไม่ได้ไม่ได้กินดีอยู่ดี ไม่ได้ตัวใหญ่ ไม่ได้แข็งแรง เหมือนเหมือนณเวลานี้ ครูในฐานะที่เป็นตัวแทนนะคะ จากโรงเรียนที่ได้รับผลประโยชน์จากบริษัท ขอขอบคุณบริษัท ขอขอบคุณพี่ตั้มพี่เป็กไว้เป็นอย่างสูง
ขอบคุณมากครับ
ค่ะและโอกาสนี้นะคะ ทรายขอปิดรายการนะคะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้บริหารแล้วก็คุณครูจากโรงเรียนสามพรานและน้องๆตัวแทนนักกีฬานะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเทปหน้าเราจะมีกิจกรรมอะไรดีๆกันแล้วมาติดตามกันค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเย้